สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับผมก่อนอื่นที่จะไปติดตามข่าวกันนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามาร่วมติดตามมาร่วมให้กำลังใจนะครับร่วมชมคลิปของช่องเล้าวอลเลย์ของเรานะครับตอนนี้ยอด Subscribe นะครับของช่องเล้าวอลเลย์ตอนนี้ก็แตะหลัก สี่หมื่น Subscriber แล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับจริงๆผมก็ห่างหายจากการทำคลิปมาแทบจะหายไปค่อนข้างนานนะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมต้องยอมรับว่าข้อมูลหรือว่าอัปเดตข่าวสารอะไรพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำเยอะเหมือนกับเมื่อก่อนเลยเลยทำให้ข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆนานาเราอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับช่องอื่นๆต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ก็ยังพยายามที่จะลงคลิปนะครับเรื่องราวข่าวสารให้ได้ติดตามกันทุกวันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ สี่หมื่น Subscribe แล้วก็หวังว่ายอดนี้มันจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันแล้วก็นำข่าวสารดีๆมาฝากให้ได้เช่นเคยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันละครับไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของข่าวดีนะฮะของแฟนๆวอลเลย์บอลนะฮะนั่นก็คือวันนี้มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับผมในวาระสำคัญของการประชุมนะฮะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยการประชุมใหญ่สามัญประจำปีในวันนี้นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ก็จะเป็นปีของงบประมาณที่ลากมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ก็มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลคนใหม่นะครับผมโดยที่ท่านนายกสมพรใช้บางอย่างก็จะหมดวาระในปีนี้แหละนะครับผมทีนี้เขาก็จะมีการเลือกตั้งนายกคนใหม่นะฮะโดยที่คนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกสมาคมนั่นก็คือสโมสรสมาชิกของทางสมาคมนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด สโมสรนะครับโดยที่สโมสรสมาชิกก็จะต้องไปสมัครกับทางสมาคมเสียค่าสมาชิกรายปีแล้วก็มันก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกนี่แหละแล้วก็จะได้ลงแข่งขันในรายการต่างๆที่สมาคมเขาจะเป็นเรื่องของรับเชิญแล้วก็สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆก็อาจจะมีนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ศึกษารายละเอียดตรงนี้มากนักแต่เอาเป็นว่าสโมสรสมาชิกของทางสมาคมก็มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด สโมสรแล้วก็ในวันนี้มาประชุมกันทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ด สโมสรก็ขาดไปสี่สโมสรนะครับผมซึ่งพอถึงวาระสำคัญในการเลือกตั้งนายกนะครับท่านนายกคนเดิมนะฮะคนเก่าเนี่ยก็คือทางท่านสมพรเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแล้วแล้วก็จะมีการแต่งตั้งนะครับคนที่จะมาเป็นประธานการเลือกตั้งชั่วคราวนะครับผมซึ่งก็คือสนิทแย้มเกษรนะครับซึ่งก็เป็นกรรมการฝ่ายผู้ตัดสินนะฮะของทางสมาคมเข้ามาเป็นประธานเลือกตั้งชั่วคราวแล้วก็ในที่ประชุมนะฮะก็ได้มีการเสนอชื่อนะฮะเพียงแค่คนเดียวนั่นคือทางท่านนายกสมพรใช้บางอย่างนี่แหละนะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมสมัยต่อไปนะครับแล้วก็สโมสรสมาชิกก็มีการยกมือรับรองทั้งหมดเลยนะครับสี่สิบเจ็ดเสียงก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับทางท่านนายกสมพรใช้บางอย่างก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นสมัยที่หกติดต่อกันนะฮะแล้วก็สมัยนี้ก็ยังทำหน้าที่ต่ออีกสี่ปีด้วยกันนะฮะโดยที่ท่านนายกเนี่ยเข้ามารับหน้าที่นะครับครั้งแรกนะฮะก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับโดยที่ช่วงสามสมัยแรกของท่านนายกเนี่ยระเบียบของทางกกทเนี่ยนะฮะการกีฬาแห่งประเทศไทยนายกสมาคมจะดำรงตำแหน่งได้วาระละสองปีนะครับซึ่งท่านนายกก็ชนะเลือกตั้งทั้งหมดสามครั้งเลยนะครับในปี ห้าสี่ถึงห้าหก แล้วก็ ห้าหกถึงห้าแปด รวมไปถึง ห้าแแปด ถึง หกสิบ ก็เป็นสมัยละสองปีแต่พอตอนหลังกกทเขาก็แก้ระเบียบนะฮะนายกสมาคมสามารถนั่งเก้าอี้ได้ทั้งหมดวาระละสี่ปีนะครับซึ่งท่านนายกก็ชนะเลือกตั้งมาก่อนหน้านี้สองครั้งนะครับปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ แล้วก็ปี หกสิบสี่ ถึงปี หกสิบแปด แล้วก็ครั้งล่าสุดนี่นะครับก็จะดำรงตำแหน่งไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะหรือว่าปี สองพันยี่สิบเก้า หลังจากที่จบโอลิมปิกเกมที่ลอสแองเจลิสนู่นเลยนะเป็นนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นสมัยที่หกนะครับก็ยินดีกับท่านนายกด้วยนะแล้วก็ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบการเลือกตั้งนะครับก็บอกว่าปีนี้สมัยนี้จะเป็นสมัยสุดท้ายของตัวท่านเองแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีงานใหญ่อยู่นั่นก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับท่านนายกเองก็อยากจะสานต่องานนี้ให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่นะครับในการที่นำเอาศึกชิงแชมป์โลกเข้ามาจัดการแข่งขันในประเทศไทยนะครับโดยในการชิงแชมป์โลกเนี่ยก็จะเล่นในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันเนาะแล้วก็บอกว่าหลังจากที่หมดวาระการทำงานในสี่ปีนี้นะครับสมัยหน้าก็จะไม่ลงสมัครต่อแล้วนะครับก็จะให้คนอื่นเข้ามารับหน้าที่เป็นนายกสมาคมคนต่อไปก็จะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆนะฮะที่มีความสามารถเข้ามาบริหารงานของทางสมาคมด้วยนะครับเป็นคำให้สัมภาษณ์ของท่านนายกนะฮะหลังจากที่ชนะเลือกตั้งในปีนี้นะครับผมก็ยินดีกับทางท่านนายกสมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมเองก็อยู่กับท่านนายกมาตั้งแต่ตั้งแต่แกเข้ามาเนี่ยผมมาทำงานปีห้าหกก็เป็นสมัยแรกของแกนะที่แกชนะเลือกตั้งหลังจากนั้นก็อยู่มาถือว่าเกือบเกือบสิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะฮะที่ท่านนายกดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับผมส่วนเรื่องของแฟนคลับหรือเรื่องอะไรพวกนี้ก็สุดแท้แต่นะฮะแต่ละท่านก็มีความคิดเห็นของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับว่ามุมมองของการดำรงตำแหน่งของท่านนายกเป็นยังไงแต่ผมก็มองว่าคือแกเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะฮะเรื่องของการทำงานเรื่องของการวางแผนอะไรพวกนี้เขาก็มีระบบมีแบบมีแผนของเขาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหลายอย่างผมก็ไม่ได้ถูกใจนะฮะอย่างเรื่องของวอลเลย์บอลไทยลีกเนี่ยผมก็พูดตลอดว่ามันก็ควรจะให้เวลาของการแข่งขันไทยลีกให้มันมากขึ้นกว่านี้หน่อยหรืออย่างอะไรหลายอย่างที่ผมก็เห็นเหมือนกับทุกๆท่านนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของการทำหน้าที่การดำรงตำแหน่งไม่ได้แบบว่าแบบโอ้โหบริหารงานแบบจนแย่อะไรขนาดนั้นนะฮะแกก็ยังมีความดีความชอบแล้วก็คนเราอ่ะนะฮะมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแบบไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะฮะท่านนายกก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็ทุกๆครั้งที่เจอแกก็เอ้ยว่าไงวะนะฮะ <laughs> แกก็สนุกสนานเฮฮานะฮะเอ้ยว่าไงวะมีอะไรเปล่านะฮะแกก็จะทักทายตามสไตล์ของแกตลอดนะครับก็ยินดีกับท่านนายกด้วยที่สามารถดำรงตำแหน่งได้อีกหนึ่งสมัยนั่นเองนะครับผมพักจากเรื่องที่ค่อนข้างเครียดๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องเบาๆกันบ้างนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกของญี่ปุ่นนะครับเออไม่ใช่วีลีกแล้วปีนี้เป็น เอส วี ลีกของญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้ก็เรียกว่าเดินทางเข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันในฤดูกาลปกติแล้วนะครับผมก็อัปเดตเรื่องของ ผลการแข่งขันเนาะนะฮะอาจจะไม่ได้อัปเดตโดยตรงนะฮะเรื่องของตารางคะแนนแล้วกันนะฮะที่มาพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับในตอนนี้เนี่ยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล เอส วี League ของญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเขาจะแข่งขันในฤดูกาลปกติทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมนะครับเล่นกันแบบโอ้โหบ้านไฟไหม้กันเลยทีเดียวนะฮะโดยที่ตอนนี้เนี่ยผลงานของนักกีฬาไทยทีมที่น่าจะได้เข้ารอบแน่นอนตอนนี้ก็มีอยู่แค่สองทีมนะครับนั่นก็คือ เอ็น อี ซี Red Rocket Kawasaki นะฮะของน้องเพียวอัชราพรคงยศนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งไปดูข้อมูลไปดูสถิติมานะครับต้องบอกว่าทีมของเพียวเนี่ยไม่ค่อยส่งเพียวลงสนาม <laughs> ไม่รู้ทำไมนะไม่รู้ว่าเรื่องของการฝึกซ้อมของน้องเพียวเป็นยังไงด้วยเนาะเลยทำให้ตอนนี้เพียวเองก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามสักเท่าไหร่นะครับผมโดยที่ทีมของเพียวเนี่ยเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพียงแต่ว่าจะจบในอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองของตารางหรืออาจจะหล่นไปที่สามหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนนี้ทีมเพียวเล่นไปแล้วทั้งหมดสี่สิบเกมนะครับเหลือโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลปกติอีกสี่เกมชัยชนะเนี่ยมันตามหลังทีมจ่าฝูงนะครับอย่างโอซาก้ามาเวลัสนะครับจ่าฝูงอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเกมด้วยกันในแมตช์ชนะนะครับถ้าจะแซงก็ต้องชนะให้ได้ทั้งหมดสี่เกมไปอย่างน้อยนะฮะแล้วก็ต้องลุ้นให้ทางโอซาก้ามาเวลัสนี่เขาสะดุดด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่ที่แน่ๆเนี่ยทีมเพียวได้เข้ารอบแน่นอนส่วนจะจบอันดับไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งทีมของนักกีฬาไทยที่ได้เข้ารอบแน่นอนนะครับนั่นก็คือทางด้านของวิกตอรินะฮิเมจินะครับทีมของชัชชุออนโมกศรีนะครับที่ผลงานตัวนี้อยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับชนะยี่สิบสี่ แพ้ สิบหก อยู่ในอันดับที่เจ็ดเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับแต่ก็ต้องพยายามขยับอันดับให้มันดีมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าถ้าจบอันดับที่เจ็ดและทีมของเพียวจบอันดับที่สองเนี่ยสองทีมนี้จะต้องเจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายที่ถ้าทีมไทยไปตัดเจอกันเองอะฮะเออมันก็มีนักกีฬาไทยที่จะต้องตกรอบไปแล้วก็อีกหนึ่งทีมจะได้เข้ารอบก็ผมใจจริงผมไม่อยากให้เจอกันเองนะก็หวังว่าทางวิกตอรินะจะทำผลงานที่ดีในอีกสี่เกมสุดท้ายของพวกเธอในในฤดูกาลปกตินะครับเพื่อที่จะขยับอันดับให้มันดีมากขึ้นกว่านี้นะฮะส่วนทีมของนักกีฬาไทยนะครับที่ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นอยู่นั่นก็คือควินซี่คาริยะรวมไปถึงทาง พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับซึ่งทางควินซี่คาริยะเนี่ยก็มีหัตถยาบำรุงสุขนะครับผมผลงานของทางควินซี่เนี่ยอยู่ในอันดับที่เก้านะครับชนะสิบเจ็ดแพ้ยี่สิบสามแข่งไปสี่สิบนัดเนาะห่างจากอันดับที่แปดเนี่ยอย่างอาเซโมริวาเร่อยู่ทั้งหมดสี่เกมด้วยกันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับในการที่จะลุ้นเข้ารอบนะครับแต่ถือว่าถ้าพูดถึงตามทฤษฎีก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัติจะต้องต้องชนะทั้งสี่แมตช์ก็ยากเหมือนกันรวมไปถึงทาง พี เอฟ ยู Blue Cat ด้วยนะฮะที่มีระดาวนึกแจ้งรวมไปถึงนัทธนิชาใจแสนนะครับเขาค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวนะครับจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของควินซี่คาริยะรวมไปถึงทาง พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับส่วนอีกสองทีมที่ก็หมดลุ้นแน่นอนแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องๆทั้งสองคนนะครับทั้งยามากาตะอารามาเร่ของทางตนพรสินโพนะครับชนะห้าแพ้สามสิบห้านะครับผมก็แข่งไปสี่สิบนัดหมดลุ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่น้องยูฟ่าเนี่ยได้ไปเปิดประสบการณ์เล่นที่ลีกญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างมากในในทุกๆเกมนะครับน้องก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมาแน่นะครับแล้วก็อีกทีมก็คือกุนมากรีนวิงนะครับของน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับผลงานชนะสามแพ้ สามสิบห้า อยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับเป็นอันดับบ๊วยก็ไม่ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วนะแต่ว่าน้องไก่ก็ถือว่าไปอยู่ญี่ปุ่น สอง ปีนะฮะปีที่แล้วนี่อยู่โทเรแอโร่ปีนี้มาอยู่กับกุนมะนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องไก่เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ทีมนักกีฬาไทยที่มีลุ้นนะฮะในการลุ้นแชมป์ปีนี้ก็คือ เอ็น อี ซี ของน้องเพียวนี่แหละแล้วก็ทางด้านของวิกตอริน่าฮิมิจิของบุ๋มบิ๋มนะครับก็ลุ้นกันต่อในอีกประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์สุดท้ายนะฮะในฤดูกาลปกติในตอนนี้นะครับแต่ว่าทีมของเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มจะเหลือโปรแกรมการแข่งขันให้เล่นกันอีก สี่ เกมนะครับในช่วง สาม สัปดาห์สุดท้ายนี้นะครับผมโดยที่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับทีมวิกตอริน่าฮิเมจิของทางชัชชุออนโมกศรีจะเจอกับยามากาตะอารันมาเดของน้องยูฟ่าโดนพรสินโพนะฮะทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มีนาคมก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ทั้ง สอง เกมเลยนะครับถ้าดูจากชื่อชั้นนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะขยับอันดับให้มันดีมากกว่านี้นะครับในการจบอันดับในฤดูกาลปกตินะครับส่วนทีมของเพียวนะครับอัชรพรอย่าง เอ็น อี ซี เนี่ยจะเจอกับทางด้านของเดนโซแอรีบีนะครับซึ่งเดนโซเองเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางก็ถือว่าเป็นการเจอกันของทีมหัวตาราง สอง ทีมนะครับก็มีโอกาสที่จะแพ้ชนะกันได้ก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มการแข่งขันในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าโคโวเองเขาจะประกาศรายชื่อนักกีฬาของไทยออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าของเกาหลีเองเขาก็ยังไม่ได้ประกาศนะ <laughs> ยังรออยู่นะครับน่าจะรอจบการแข่งขันฤดูกาลนี้แหละนะครับโดยที่เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศเลกแรกของประเภททีมหญิงนะครับผมซึ่งก็เป็นทางด้านของฮุนไดฮิลสเตทของวิภาวีสีทองนะครับเจอกับจองกวานจังเรสปาร์คนะครับซึ่งฮุนไดของวิภาวีได้เป็นแชมป์เก่าแต่ว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยจบในอันดับที่สองนะฮะส่วนเรสปาร์คเนี่ยจบในอันดับที่สามเองก็เลยมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่เมื่อวานนี้นะครับรอบรองชนะเลิศซึ่งเราก็รู้แล้ววิภาวีเนี่ยไม่ได้ลงนะครับน้องก็เจ็บมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับโดยที่ผลการแข่งขันในแมตช์นี้ก็เป็นทางด้านของจองกวานจังเรสปาร์คที่ชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าคะแนนคือทำให้ทางด้านของเรสปาร์คเนี่ยขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์เกมนะครับแล้วก็นัดต่อไปถ้าเกิดว่าพวกเธอเก็บชัยชนะได้นะครับก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศทันทีนะครับโดยเกมนัดต่อไปเนี่ยจะเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยก็ทางฮิลสเตทเองก็เรื่องของสภาพจิตใจด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันก็หวังว่าอย่างน้อยจะเข้าไปลุ้นป้องกันแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ทีมที่เข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศนะครับนั่นก็คือทางด้านของฮึงกกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะฮะของพี่คิมยองคยองซึ่งก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของพี่คิมได้ที่จะเล่นในลีกเกาหลีฤดูกาลนี้นะครับผมตามก็ได้นะครับลีกเกาหลีนะก็จะพยายามอัปเดตแล้วกันนะถึงแม้ว่าจะไม่มีนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับทั้งการเลือกตั้งนายกสมาคมนะครับลีกญี่ปุ่นรวมไปถึงลีกเกาหลีด้วยอัปเดตมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ สี่หมื่น Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ